ขึ้นเยอะมากจำภาพเดิมไม่ได้แล้วอ่ะบางทีแค่หวีสองสามทีก็ได้เลยสวัสดีครับผมพันธุ์พลุแตกครับผมหนึ่งปีต้องบอกว่าเปลี่ยนไปเยอะนะฮะพอดูภาพเก่ากับภาพปัจจุบันรู้สึกว่าโอ้ขึ้นเยอะมากเดี๋ยวนี้ไม่ต้องกังวลแล้วก็สะดวกรวดเร็วด้วยเมื่อก่อนก็ต้องไปไหนก็ใส่หมวกอะไรเงี้ยฮะตอนแรกที่มันเริ่มเริ่มไม่ไม่เครียดเท่าไหร่นะฮะแต่พอมันเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยมีคนทักบ่อยขึ้นมีคนแซวบ่อยขึ้นก็รู้สึกว่าเออน่าจะต้องมีวิธีการแก้ไขแล้วอะไรเงี้ยครับพอผมเริ่มตั้งใจอยากจะปลูกผมใช่ไหมฮะแล้วก็ศึกษาหาข้อมูลก่อนว่ามันมันเป็นยังไงบ้างดูรีวิวนะครับแล้วก็คุยกับพี่ๆดาราหลายๆคนที่เขามาทำอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้ว่าเออมันรู้สึกสร้างความมั่นใจอ่ะเพราะเขามีประสบการณ์เขาทำผ่านมาแล้วอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออที่ MaxHair เนี่ยน่าสนใจเลยแหละเชิญเลยนะครับทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวท่านเลยนะฮะลองตัดสินใจดูยังไงที่นี่เขามีบริการที่ดีมากๆเลยแล้วก็มีทั้งศิลปินดาราเซเลบโอ้โหเยอะแยะมากมายอันนี้ก็มั่นใจได้เพราะผมเชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยถ้าเขาตัดสินใจทำอะไรกับที่ไหนผมเชื่อว่าเขาต้องดูแลเขาต้องศึกษาข้อมูลแล้วก็พยายามหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเพราะฉะนั้นที่นี่มั่นใจเลยเก้าสาขาใกล้ที่ไหนไปที่นั่นที่สำคัญมีปรึกษาทางออนไลน์ด้วยนะครับ